วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินจะพาท่านเดินทางไปที่จังหวัดลำปาง เราจะพามาณที่แห่งนี้คือ วัดไหล่หินหลวง หรือวัดเสรารัตนปภตาราม เป็นวัดโบราณเก่าแก่ และมีคุณค่าทางศิลปะของลำปาง อยู่ที่อำเภอเกาะคานะครับ ซุ้มประตูโขงทางเข้าอ่ะเป็นทรงปราสาท ปูนปั้น ลวดลายรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์ลายดอกไม้ที่สวยงาม ตกแต่งด้วยลายพญานาค รูปหงส์รูปกินรี แล้วก็มีรูปน้องหมาที่กำแพงไว้เฝ้า โบสถ์และศาลาแห่งนี้นี่ครับ น้องหมาที่เฝ้าวัดอยู่บนกำแพง
ด้านหน้าตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีวิหารโถงแบบล้านนา สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบหก โดยพระมหาป่าเกศรปัญโยภิกษุ พร้อมกับเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง ประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธาน ภายในวิหารมีลวดลายที่สลักเสลาได้สวยงามแบบโบราณอย่างมากเลย เรามากราบสักการะพระประธานในวิหารแห่งนี้ หลังจากนั้นเรามาดูที่นี่นะครับ ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สองร้อยสิบแปด ปี หรือปีพศสองร้อยสิบแปด ในสมัยพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชแห่งอินเดีย ที่นี่เป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงในยุคก่อนหน้านั้น มีเอกสารโบราณอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี จานเป็นภาษาบาลีและอักษรล้านนานะครับ ที่นี่ก็มีโบสถ์ด้วยนะครับ ขนาดเล็กเปิดโล่งกว้าง สามคูณห้า เมตรนะครับ หากผ่านไปที่จังหวัดลำปางอย่าลืมแวะไปที่วัดไหล่หินหลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณอันซีนเมืองไทยนะครับ สำหรับวันนี้พาชมเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ติดตามก็กดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ